ก็มาอัปเดตเรื่องราวของ LISA ให้ทุกคนได้ติดตามกัน เริ่มกันที่เรื่องนี้เลยนะครับ เป็นเรื่องที่แฟนๆเนี่ยพูดถึงกัน แล้วก็มีแฟนจากอินเตอร์เนี่ยออกมาพูดถึง LISA กันด้วยกับความทุ่มเททุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นโชว์ การทำงาน หรือว่าการใช้ชีวิตต่างๆของ LISA นะครับ มีการออกมาบอกกันว่า LISA เนี่ยไปช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็ปวดหัวมากๆ เลยต้องขอยาแก้ปวดเนี่ยเพื่อกิน แล้วก็มีการพูดไปถึงว่าการขึ้นโชว์ในคอนเสิร์ตของ LISA เนี่ยก่อนหน้านั้นนะครับที่เมลเบิร์น LISA เนี่ยก็ไม่สบายด้วยมีอาการปวดหัวมากๆ แล้วก็กินยาเนี่ยเยอะเลย เพื่อที่จะให้อาการเนี่ยมันบรรเทามันทุเลาลง แต่ว่าพอขึ้นคอนเสิร์ตปุ๊บเนี่ย LISA ก็คือจัดเต็มหมดใส่หมดใส่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มให้กับแฟนๆทุกคน เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีใครดูออกเลยว่า LISA เนี่ยไม่สบายหรือว่ามีอาการป่วยอยู่ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ย LISA ก็คือร่างกายเนี่ยไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่พอยืนอยู่บนเวทีปุ๊บ LISA เนี่ยกลับให้ทุกคนได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทำให้แฟนๆในตอนนี้คือรู้สึกประทับใจในตัว LISA เนี่ยมากยิ่งขึ้นไปอีก อย่างแฟนอินเตอร์เนี่ยก็ได้นำเอารูปภาพนะครับออกมาแชร์กัน ดูเหมือนว่า LISA เนี่ยไปช้อปปิ้งแล้วก็นั่งอยู่ตรงช็อปของ Celine นะครับแล้วมียาเนี่ยแฟนๆก็มีรูปมาแปะด้วยว่านี่คือยาที่ LISA กิน น่าจะเป็นยาแก้ปวดหัวนะครับทุกคนพร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นบอกไว้ว่าจริงๆแล้วอาการของ LISA เนี่ยไม่ค่อยดีนักในตอนนั้นเธอเลยจึงต้องกินยาแก้ปวดหลายครั้ง และนี่ก็เป็นยาของเธอเอง เธอรับมันแม้ในขณะที่เธอนั้นกำลังช้อปปิ้งอยู่ แฟนอินเตอร์เนี่ยเขาก็ได้เขียนข้อความเพิ่มนะครับบอกว่าย้อนกลับไปในตอนที่ยังทำงานอยู่ก็ประมาณเวลาหกโมงกว่าๆพอดีกำลังจะเลิกบังเอิญได้เจอกับ LISA ที่ร้านของ Celine เธอเข้ามาที่ร้านและลองเสื้อผ้าที่มาใหม่หลายตัว ในที่สุดเธอก็ซื้อกางเกงยีนส์ที่เป็นคอลเลกชันซัมเมอร์และก็น้ำหอม เธอไปที่นั่นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเพื่อช้อปปิ้งเป็นการส่วนตัว และก็ช็อปโดยเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เป็นแผนการในการเดินทางแบบส่วนตัวของ LISA เอง ซึ่งต่างจากตารางงานของคนดังทั่วไปที่ต้องมีการเคลียร์ล่วงหน้า และไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า นอกจากนี้ทาง แอล วี เอ็ม เอช หรือว่าทางบริษัทเนี่ยไม่อนุญาตให้ขอลายเซ็นหรือถ่ายรูป LISA แบบเป็นรูปคู่ออกมาได้ ก็คือไปเป็นการส่วนตัวไม่ได้บอกไม่ได้มีการแบบว่าเอ้ยวันนี้เนี่ยมีการแจ้งข่าวมาว่าเดี๋ยว LISA จะเข้ามาลองชุดนะ แต่ LISA ไปเพื่อที่จะซื้อเองเลยแถมยังได้บอกต่อด้วยนะครับว่าในตอนนั้นจริงๆแล้วอาการของ LISA เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องกินยาแก้ปวดหัวหลายครั้ง และในวันนั้น LISA ก็ไม่ได้แต่งหน้าด้วยดูเป็นธรรมชาติ ผิวของ LISA ซีดอย่างเห็นได้ชัด พนักงานร้านเนี่ยก็มีการสอบถามว่าสบายดีไหมนะครับ LISA ก็ตอบว่าโอเคและก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยตารางทัวร์ค่อนข้างยุ่งทำให้ LISA เนี่ยไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนเท่าไหร่ และหลังจากนั้นไม่กี่วันมา LISA ก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตนะครับ ซึ่งคนที่ให้บริการ LISA เนี่ยก็ได้ไปคอนเสิร์ตด้วย ก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยได้นั่งใกล้เวทีเลย และได้เห็นการแสดงของ LISA มันช่างแตกต่างจากวันที่เธอเนี่ยได้เจอกับ LISA โดยบังเอิญในร้านวันนั้น เพราะว่าบนเวทีเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง และก็ LISA นั้นเนี่ยมีพลังบวกเพิ่มออกมา มีพลังงานที่แบบมันยิ่งใหญ่มาก ทุกอย่างมันสดใส มันเหมือนเป็นดวงดาว ทำให้แปลกใจมากๆว่านี่คือคนที่มีอาการป่วยหรือว่าไม่สบายอยู่หรือเปล่า เธอเป็นจริงๆใช่ไหม คือมันแบบแทบจะเชื่อไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยลิซ่ากำลังป่วยจริงๆ คือแบบเขาต้องยกนิ้วให้เลยว่าลิซ่าเป็นคนที่เก่งมากๆ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เจ๋งจริงๆ ในตอนนี้เนี่ยก็มีการออกมาพูดถึงกันและแฟนๆเนี่ยก็แห่ให้กำลังใจลิซ่าขึ้นไปอีก เพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้แหละคือ Wonderful คือ super power ของจริงเลยนะครับ เขามีพลังมากๆ และเขาก็ตั้งใจที่จะทำโชว์ให้กับทุกคนได้ดูจริงๆ เพื่อแฟนๆของลิซ่าเท่านั้น น่ารักกับแฟนแบบนี้เนี่ยจะไม่ให้แฟนๆ support ขนาดนี้ได้ยังไงนะครับ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วทุกคนต้องช่วยกัน support ลิซ่าให้มากขึ้นไปอีกนะครับ นี่ก็เป็น moment เป็นเรื่องราวที่แฟนๆออกมาพูดถึงกับลิซ่าและเรื่องของความพยายามในการแสดงความพยายามที่จะมอบความสุขให้กับทุกคนนั่นเองที่ลิซ่ารักนะครับและก็รักลิซ่าด้วย นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เรานั้นนำมาแชร์ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์กันมานะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง